เจ้า
อ๋อเพิ่น
แต่แม่เพิ่นไปเพิ่นนอนไสซะ
นอนนี่แหละเพิ่นก็อยู่นี่กินนี่แหละเพิ่นก็บ่ได้เมือเลย
อืมบ่ได้เมื่อนำผู้ตู้เลยบัดนี้
บ่
อ
พ่อืตู้เพิ่นก็บ่สบายบ่อยากให้เมือนะย้านติดไข้ติดไอนำ
ม อืมๆๆก็ดีแล้ว อันบ่บัดบัดขึ้นเฮือนขึ้นซานนะให้น้องเพิ่นนอนแต่เพิ่นห้องเพิ่นก็มี
แม่น
ให้น้องนอนคนเดียวนะไปว่าเจ้าก็เบิ่งความอยู่ความนอนของน้องนำแหน่เด้อเจ้าที่อยู่ใกล้
ให้แม่
ตกได้อีหล่ะ
ให้แม่น้องเรียนมาน้องเรียนให้แม่น้องน้ำ
อืมไป ตกตกขึ้นเจ้าดิ
ขนมเอามาจาก
โอ้
กินข้าวด้วย
กินนี่ล่ะโอ้กินนม โอ้คนน้อยเพิ่น กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะสู่หม่องสู่บ่อนบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ <laughs> สาวบุญก็มาหาทางน้องไอเดียแต่บ่มีไผพี่น้องอยู่เฮือนเนาะ อ่ะตอนนี้สาวบุญก็มาแล้วนี่ อันนี้ก็ทางเฮือนน้องไอเดียเพิ่นนี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมิดอ่อนซ้อนอยู่เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญมาฮอดก็ สิเอิ้นหาทางน้องไอเดียก่อนเลิกโรงงานโรงเรียนแล้วบ่พี่น้องเอ้ยไปไสกันเบิดเนาะเรื่องสายไฟนี่เพราะว่า คันเพิ่นสิเอาขึ้นสูงสายไฟเพิ่นบ่ถึงพี่น้องเนาะอาจสิเป็นแบบนั้น อ่ะพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องไอเดียซะก่อนเลิกโรงงานโรงเรียนแล้วบ่จังใดเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องสายไฟเพราะว่า ทางเพิ่นนี่เพิ่นดึงเอาปลั๊กไฟเนาะ ดึงปลั๊กไฟมาเสียบอยู่พี่พี่น้องนี่ มันมีรูอยู่นี่เพราะว่าทางสร้างเพิ่นยังบ่มาเอากระดานเข้าทางในให้เพิ่นต้องเอาเอาปลั๊กไฟมาใส่นี่ ได้ก็ดึงไปพี่คันเพิ่นสิเอาขึ้นเทิงพุ่น สายสิบ่เทิงพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากเห็นทางในเฮือนของน้องไอเดีย เพิ่นล็อกแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งสาวบุญสิมาเลาะเบิ่งทางนี้ อ่าเพิ่นล็อกเฮือนล็อกซานแล้วบ่เมื่อกี้นี่เห็นสาวแก้มเพิ่นเนาะ เห็นสาวแก้มเพิ่นเข้าออกมาแต่ในเฮือนพี่น้อง ล็อกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ล็อกแล้ว สาวบุญอยากเข้าเบิ่งทางในเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่สาวบุญเข้าบ่ได้เนาะผู้เพิ่นล็อกล่ะ เพิ่นล็อกเฮือนล็อกซานเฮาก็เข้าไปหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ตู้เย็นเนาะเพิ่นยังบ่ได้เอาเข้า อ่าพี่ อ่าๆไปซะเด้ผู้ทางประตูก็นอนอยู่ผู้ผู้นั้นพี่น้องเอ้ย เรือนซานกะเม็ดอ่อนซ้อนแท้ อ้าวเป็นหยังเด้นอนอยู่นี่สบายดีเด้อ
สบายดีสมุน
ใส่นางเลิกโรงเรียน
เลิกเรียนแล้วประตูเป็นไข้
อืม อืมอืม
นอนอยู่
บ่ได้กินยาบ่
กิน
อืม
ยาพองใส่พองใส่อยู่ยา
อืมกินหืดกินยาแล้วเนาะ
โดด
โอ้นี่คือนะเดี๋ยวเฮาไปหาทางน้องก่อนเด้อสันเลิกเรียนมาแก้เครื่องเอาเนาะไว้อยู่
โดย
อยู่เฮือนสาวแกมพุ่นบ่
โดด
ไปก่อนประตูบ่เป็นไข่ว่าซั่นนี่นะ โอ้ใส่ เฮือนอยู่ซ่านบ่ มาส่องมึงก่อนเป็นจังได้เม็ดอันซ่อนอยู่แท้ ใส่ไปทางใดแหละคนงาม ตามหายากคือหยังนี่ลูกสาวนี่ ตามหาทางใดก็บ่เห็น ฮะ โอ้เพิ่นดึงเอาสายน้ำมาแต่พุ่นบ่นี่ โอ้ดึงมาพี่ อ่าอ่าอ่า จะเอ
สบายดี
พละหยังอะนะ
พระราชิมาเฮ็ดตู้ให้น้องพลอย้
เอ ยมาเฮ็ดมันหกพี่สั่งน้องพลอยสบายดีก่อนลูก น้องพลอย
นกมือ สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีโอ้ย ผ้าเล่นผ้าสบายดีก็ถึงหน้าผากผู้เจ้าอันนี้ บ่ ป้ามันยังคือหัวยองแท้อันนี้ขึ้นมาแต่โรงเรียนกี่นี่ก็ได้
น้ำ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 เกาะ
น้ำยังเกาะนะไปเข้าป่าบ่
บ่ไปหลินเรือนหมู่
เอาไปโรงเรียนไปเล่นไปหันหน้ามาพี่มานั่งอยู่เตียงอยู่เร็วๆๆอ่าพี่เลอะนะผู้สบายดี
นั่งเตียงไว้ลูก
ว่าจะเข้าซ่องเบิ่งในห้องเฮือนเพิ่นเพิ่นล็อกกุญแจแล้วเข้าบ่ได้ เออผู้โอ้หาวนอนแล้วผู้ อ้าวมาแต่เสืออันนี้
มาแต่เคี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวจ้างบ่
แม่
โอ้เพิ่นจ้างนี่ได้อยู่พี่
ไปซอยเอาข้าวมากิน
อ๋อแบบได้เพิ่นให้แบบได้อะนะ
จ้างใช่
พอได้ข้าวมากินสินะสิ
อืมยันว่าให้
แล้วไปให้ดอกซอยให้น้อง
โอ้ให้พี่น้อง
แม่น
ยังกินข้าวกับยังอะนะ
ตา
โอ้ปลาผสม
แม่น
อืม
คือเขาดิ
อืมอืมอืม อ่ะกินข้าวกินน้ำเนาะต้มยังซะอันนี้
ต้มน้ำสิอาบให้คนน้อยนี่แหละ
เออ มาพี่ล่ะมานั่งเล่นน้ำแม่บุญพี่เออมาพี่ อืมพี่ มัดไม่นึกว่าหัวยองแท้นี่เออพี่พี่บอนนั่งพี่พี่เฮ็ดดีๆ
ข้าวนำกันเด้อสบุนเด้อ
อืม อ่าโดยกินด้วยเซินแซ่บอีหล่าได้กินข้าวแล้วบ่เจ้า
ยัง
เออแม่ขึ้นมากินข้าวนำมาเคยมาไหม
มัดเน็บล้างมือก่อน อืมล้างมือก่อนอย่างกินข้าว อืมให้ล้างมือน้องพลอยได้บ่กินบ่เจ้า เอ้ามาหน่อยขึ้นทางเอาลงเลยพี่ อื มาเลยแม่มาหน่อยเอาโอ้ขึ้นขั้นใดก็ได้อันนี้เก่งแท้อันนี้ อืมข้าวกับปลาแดกบ่คือปลาสม อืม ไปบ่ไปกินเฟอ
ไป
จะกินข้าวก่อนบ่เอ้ยสิกินไปกินเฟอ
ไปกินเพอ
เย้กินข้าวกันเป็นหยัง พี่สิไปกินเฟอกินเฟอแล้วแล้วบ่ข้าว ฮะ แล้วอยู่บ่คันไปกินเฟอ
บ่จัก
คันบ่แล้วแล้วกินข้าวก่อนจะค่ำสิพาไปกินผมก็ยองแท้อันนี้ โอ้โห บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนได้ใช้แม่เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่แต่ไปนี่
บ่ได้ติดต่อมาเช้านี้เลย
โทรศัพท์เพิ่นตายแหละ
อืมตายแล้วเพิ่นก็แปลงแล้วเฮ้ย
เพราะว่าทางนี้ก็บ่ได้มีโทรศัพท์หั้นนะ
อืมแต่กินข้าวกินข้าวต้องล้างมือซะก่อนเลิกโรงเรียนขึ้นมากินนี่บ่
เลย
อืมแซ่บบ่
ข้าว
เออพุ่นน่ะกินข้าวสิเด้พี่น้องเอ้ย มีก็กินบ่มีก็ยากความ กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะโอ๊ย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 
ไอ้หนู
<laughs> มาหน่อยอยากขึ้นเฮือนเออ
นึกก่อนไปยังยังผู้เจ้าเป็นพวก
นี่
เลย
อืมอืมอืม
ไปนอนนะป้าได้
อันนี้โอ้ขึ้นไปนอนเทิงระวังมัดที่เข่าหัวมันคือบ่กินเจ้า
อ๋อเพิ่น
แต่แม่เพิ่นไปเพิ่นนอนใช่จ้ะ
ก็ นอนนี่แหละเพิ่นก็อยู่นี่กินนี่แหละเพิ่นก็บ่ได้เมือเลย
อืมบ่ได้เมื่อนำผู้ตู้เลยบัดนี้
บ่
อ
พ่อืตู้เพิ่นก็บ่สบายบ่อยากให้เมือนะย้านติดไข้ติดไอนำ
ม อืมอืมก็ดีแล้ว อันบ่บัดบัดขึ้นเฮือนขึ้นซ่านนะให้น้องเพิ่นนอนแต่เพิ่นห้องเพิ่นก็มี
แม่น
ให้น้องนอนคนเดียวนะไปว่าเจ้าก็เบิ่งความอยู่ความนอนของน้องนำนี่เด้อเจ้าที่อยู่ใกล้
โดย
ให้แม่
ตกได้อีหล่ะ
ให้แม่น้องเรียนมาน้องอยากให้แม่น้องน้ำ
อืมไป ตกตกขึ้นเจ้าดิ
ขนมเอามาจาก
โอ้
กินข้าวด้วย
กินนี่ล่ะโอ้กินนม โอ้คนน้อยเพิ่น ให้กินจะในสิพานเออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ให้มันขึ้นเลยบ่นี่ อืมไปหาเกี่ยวข้าวเนาะยังน้ำหน้าก็ใกล้สิพอเกี่ยวเลยจักมื้อก็ได้เกี่ยวแหละ
อืม
หรือเพิ่นนอนอยู่พี่นอนอยู่ในคืออยู่นอก
อยู่นอกนี่แหละ
นอนกับไผอยู่นอก
นอนกับข้อยนี่แหละลูกข้อยข้อยก็ออกมานอนเบิด
อ๋อมันร้อนบ่ มานอนอยู่พี่บ่
พ่อน้องพลอย แม่นพ่อน้องพลอยนอนในผู้เดียว
เออ เนี่ยตอกอันนี้ใช่เลยละว่าท่านตอกกิ่งลงปองนี่แล้ว
นอนเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าออกในอัน ออกนอกมุ้งพู้นน้องไอเดียน่ะ
<laughs> ควงที่เอ้าอิ่มไว้แท้น่ะอายกล้องบ่
แม่น ข้อยออกไปโจมเอาเมื่อคืนนี่ยันมุ้งยันยุงกินเพิ่น
เออ เอ อเออยุงครบแล้วเนาะ
ออกนอกมุ้ง
แล้วยุ่งยุ่งกินแก้ม
เนี่ยเจ้าของนอนนอกมุ้ง ตู้เย็นเพิ่นนะแม่น้องพลอยข่อยยังให้หามเขาในเฮือน เขาบ่อยากไว้ให้นอก มันบ่มีหูเสียบบ่
มีคือกันอยู่ในก็
เอาเข้าในเด้อเอาเอาตั้งไว้ทางออกห้องน้ำพุ่นนะเพื่อว่าสร้างมาแล้วให้เขา
โดย
กระดานเข้าทางห้องน้ำเลยตัวหนึ่งเสียบไฟต่างหากนะไว้นอกแล้วมันบ่คักนะ
บ่ยากดอกให้พ่อน้องพลอยเพิ่นหามไป
หามเข้าในโลด
ได้ โดย
เพราะว่าไว้นอกแล้วเพื่อว่าอ่ะโดยโดยอ่ะไปหาเงินหาคำ <laughs> ไปหาข้าวหาน้ำมากิน เพราะว่าเฮาไว้นอกแล้วมันเพื่อว่าเฮาซื้อหันซื้อนี่เฮาบ่อยู่เด้ซะเนาะ
โดย
อืมจ้ะไปหาหยังน่ะ <laughs> คักแต่ลูกสาวก็ได้
ว้าวลูก
เออ
บ่
โอ้
อยากเป้า
อุ้ยอยากบ้าพุ่นน่ะมึงนี่แมงวันตึกนะเมียนนะแม่
ว่าอย่างนั้นลูก
ป้าเมื่อเฮือนเจ้ากันป้าแม่บุญอยากเข้าเบิ่งในเฮือนเจ้าปะ
ไป
กุญแจเด้เห็นเจ้าบ่
โอ้ยอย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก
เฮ็ดดีๆน้ำกินบ่มีบ่น่ะ ไป
น้ำเบิดยังบ่ได้ลงไปซื้อพ่อน้องพลอยเพิ่นพาไปเกี่ยวข้าว
เอาไว้อัดไว้ในแมงวันตึกนะ
บอกไว้ลูก
อ่า
อืมไป
ไปไปเบิ่งเฮือนก็ไปไข่เบิ่งให้แม่บุญเบิ่งมัดไม้ในผมนะ ไปไปก็ได้แม่น้องพลอยเด้อเมื่อเบิ่งเฮือนเพิ่นกัน
ดีสาว
อ่ะสบายดีสู้ๆไปเนาะ
โดย
<laughs> คนน้อยก็ฮู้อยู่ไปก่อนเด้อน้องพลอยเด้อ
โดย
<laughs> เออว่ากินไปช่างอะนะ ไปก่อนเมื่อเฮือนน้องไอเดียกันเมื่อเบิ่งกัน อ่ะ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เอ้าเฮ็ดกันใดอะไรยังขึ้นทางลัดอยู่ มาพี่ เอามัดมัดนะแม่ผมนะ อืม เบิ่งดูแม่บุญสิเข้าเบิ่งในเฮือนนี่ อืม เออ นี่เด้ข้าวสารเพิ่นคือว่าบ่มีข้าวสารคือยังอยู่ นี่เด้โอ้ยพี่น้องไอ้ข้าวเพิ่นยังอยู่น่ะ ไปะปะใครห้องเฮือนเด้ในเฮือนแม่บุญอยากเข้าเบิ่งห้องเจ้านี่ บ่ได้ล็อกบ่อ่าไป มีหยังอยู่ในนี่ อืม อืมมันดู พี่มันดูบนนอนเพิ่น ห้องนอนน้องไอเดียเนาะ อ่ะบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยพี่นะ นะ อืมงานเพิ่นในห้อง เออเด้อ ไปเด้ บอนเพิ่นกลางโมงกลางหยังเนาะ ในห้องของน้องไอเดียพี่น้องนี่ อันนี้สงสัยเครื่องแม่เพิ่นในตรงยางนี่ เครื่องแม่เพิ่น พาเลาะเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่เรือนซานในห้องเรือนเพิ่น ไปสิพาน้องเพิ่นไปหากินเฟอกินหยังซะก่อนบัดนี้ สบุญก็ พี่ กระสอบข้าวเพิ่นยังอยู่พี่น้องเอ้ยของเพิ่นไปกิน ของผู้ เพิ่นไปให้แม่น้องพลอยเนาะเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นึ่งข้าวนึ่งน้ำกินอยู่บ่อนเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ มี เอฟ ซี เพิ่นถามสบุญมาเนาะว่าเพิ่น มีบ่อนเฮ็ดกินบ่ว่าซั่น ทางผู้ตู้นี่เพิ่นไปให้ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินเนาะ ข้าวน้ำกับเพิ่นบ่ได้นึ่งเพิ่นไปให้ลูกสาวเพิ่นหรือว่าแม่น้องพลอย นึ่งข้าวนึ่งน้ำ นะ อันของน้องไอเดียเนี่ยบานประต่างประตู ล็อกเฮือนล็อกซานเอาไปทางใดเด้ เฮ้ย ซานเพิ่น ว่าเราบ่ได้ อยู่กับหลานสาวเรา ให้ละมาล็อกประตูไว้บัดนี้ปะ เห็นไหมอืม แม่บุญบอกบ่ให้ขึ้นไปซะทางพี่ก็มี ขึ้นทาง อ่ะสุกเขาก่อน ไปพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นไป นั่นก่อน ไปลงมา อืม เอาคือบ่อัดให้มันแจะประตูเนาะ
บ่แจกบ่ได้
อ้าวให้มันเจ็บเลยงูเข้าได้อัดชุกเขาเออ มันคือบ่เจ็บมันคาหยังอะนะ จีย่อขึ้น
บ่ได้เจ็บคนนี้บ่
เออมันมีหยังอยู่หั่น
ที่มีหยังน้องเดียวบ่ลก
อืมอ่าอ่านี่เบิ่ง สายฟืนสายไฟพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาโอ้ยสายไฟคือบ่เอาขึ้นเทิงมาสันสายมันบ่เทิง มันหลุดตะลั่วตะล้วนอยู่โหมันป้อนขึ้นเทิงโหประตูเรายังบ่สบายอยู่ เอาไปไว้กุญแจนะสิกินบ่เฟอนะ กินเอากุญแจไปไว้ปะ นะพี่น้องเลยเนาะสบุญสิพาน้องไอเดียไปกินเฟอซะก่อนบัดนี้ แต่ว่าสบุญตอนไปกินเฟอสบุญสิบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเลยเนาะ ส่วนเพิ่นไปกิน อ่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็ สิจบไว้ส่ำนี้เนาะสิไป พาน้องเพิ่นไปก่อนเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อขนมเพิ่นยังมาฝากน้องเพิ่นเลยพี่น้องเลย พี่ได้เฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็ได้จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเนาะและคลิปนี้สบุญกศิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพอกันในคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณหลายๆบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา และคลิปนี้ไปแล้วพอกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี